ขาก็รูขก็ุนจาอนเตกูได้รอเจอคาถูกก็เจเขานตเจ็บเนี่ยอ้ใช่ไหมอ้วตัวเตี้ยเขาก็มามอลูกคอจนน้องตอนนอเนนะเตียย้นอตอนนอดอ่ะไม่ใช่เจนี่าโตเยก็โตเีตปอบปาอายอ่ะเจุเยอะอ่ะไม่ใช่น่ไม่ใช่มัก็อ้เดธรรมดาลีอยู่จันะเขาเยอเขาเค

Hãy subscribe ngon kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn 那些我看，今天在一看他驮吗？嗯说、嗯嗯嗯、累了不？扯蛋！哎呦，去背我跟你讲了，哎呦，你去造么子呢？造出好功夫去背重，喏，你说造好功夫

ใช่เอ้ยตอ้น้องมก็ตีก็ยอยอกตีห่อตีสูเวก็เจ๊โอ้จากก็เจอย่ห้งข้างหน้าโอ้เราตัวยขกำบ้าเราจัมาแล้วมาแล้วยโอยโอ้ัหาเนียมานล้วนึงน้ำแห้งแห้งได้เหรอเนี่นโอ้หปวดได้แล้วฟาด็ดแล้วนี่เนาะฟาดเองอืม พ่อก็มาเฮามีอยู่บ่มีก er ็มีพ่อก็มาบึ้งซอยลูกนี่แม่ตัวนี้มันสิเซอรเซอร์เป็นได้ตัวนี้น่ะเซอฮูเครื่องกลางว่าแล้วเอันกลเครื่องนี่มี3ฮูเนาะเออโอันก็ได้ใหญ่ด้นี่น่ะเซอฮูเงูโอ้

ตอนนั้นท่านคันว่าคันรู้รู้ใช้มันตังนี่แหละใส่ผูกเสื้อตัวนี้ก่อนเอาเอามาซื้อผูกต่างเครื่องนี้ก่อนดีกว่าเพิ่งตัวนี้นะคันว่าคันมันเนาะมันตังหิ้งแถวนี้แล้วรู้จังย้ายหยับเข้ามาเหออเอาเอาอันนี <us> ้เลยมาซื yes. <us> <us> ้อน <us> <t omat Maria> <A> ี่ออืแปลว่าเจก็ก็จีบปอดตัวก็เจหลอกว่าชื้อว่าถึงเจนี่ก็จีบปอด บสเอนี่มันนมันหันเออตัวน็นี่มันตกเออบอสังเอ็ดนี่ยากค่อยเอ็าปีนี้ปีเม่ไปมันก็อันนั้นเลยบ่มาว่านะเป่าหันมันบ่ันไปไปอยู่ไปเฝ้าเฮือนพุ่นเอ

nó chỉ to tổ mùa heo quá tổ mùa cái gì nào cái gì tổ mùa một cái to nhỏ hả lấy nè tại bé nên cho tạo bây nói ha còn nhẹ ha tại nói là tuổi nè tuổi bé giờ

噗噗，这背石头，他就搞堆，堆堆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 堆有堆堆堆 ขาได้ไข่หนะเขาโมกุกได้ร้อมชีรองเคลที่ไ้ตอนาหน่อทุกจีเขอจดดนเนื้อตหตเชยได้จเดยวเดนขอแก่ so เชย้ดกูแก่ได้วันเด้นนะมา nên mà lọ dia to xưa kìa Nào ông cô quản ăn đó itu có cho đi. Tôi khai ra bây giờ tôi coi mà coi lại nhìn đi

สินโตอ่ะก็ลงโตอ่ะถือสมูทป้องเปลูกขอ ท sí ี่นจ่าอนเลี่ยชิปโปอเลี่ยสที่นาเทนเตวเนี่ยตงตนอะจะขออขอตุกไก่ออตุกไก่เท่าตุกไข่เทียะพอเออออิทธิขชับเราชับเรา

พี่เลี้ยอยนก็อัวมาตรใช่ท่ออ๋โอย้ยนก็อัวมาตรเช่าท่าเลยค่ะี๋นองุฉันจะลอยอยูกาใช่ไหเนี่ยแท้เนี่ยลัวเอน้อย cha ở thôi ư nhỏ thì chỉ cần tới ba ư đã lâu từ tu nha ư từ lo nha ba trò kia nó nò lấy đi trà chè đầu nó nó là phử ư lên xin thằng nó nè rồi lên lưỡi liệu mà này lại mà cho xé sờ mà món lại to cho chơi cho ý bạn chỉ là trên đo ta thì nó ngồi dùng dùng gì lại đây xong tông đây nó chặt trò ăn bên nó chỉ khó chơi ít đây chỉ cho nhá chơi nên ái tới rồi là đó liền

<cọcAnals> được... <t an disadvantaged country> Thế đó, đỏ nè Có một bên nào nhớ vậy không? Thì cá nó lọt cơ chế tối ý chỉ dựng cầu nè Thở nó còn thấy cổ Plow Nó nói cho Thấy cầu ó chế Tò kia này ngồi gì nó lên lọt sai cơ Thế tu lấy tao xay hông ạ lọt chì đi nào

이 배로 인도, 고 배로 로 l 배로 f l 이로 f l o w 이 배로 f l o w 요이 배로 f l o w 이는이배

เดินมาเตเตียง่ออูเดินเตามว่าหลอกคอมินจีฮ่องคอมูตเต้ต่อ้เตนอคอเด่นเต่าเข่าเตานอก็จิตอตอรได้ตาเออเต้น้องจ n อเต่าเข่า

lo nó mà lo nữa sao chị thiếu à ơ ơ mà tao có chứ tao ở dưới nó đến tao không ngon má à cho tay coi, à à mồm mỏ đâu quá

ไปดูเขาอีนู่อีแต๋วสวยไปดูดีเหรอซีจิ้งเฉ่ยแต่กินจันโดนแล้วอีนู่เท้ยมาเที่ยว